ตอนวังวรดิศ
ที่นี่ที่ไหนเหรอสีสวัสดทำไมดูสวยจัง
อ๋อ ที่นี่คือวังวรดิศจ้ะ
วังวรดิศเหรอ ไม่เคยได้ยินเลยสีสวัสดิ์เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ใช่ใช่ก้าวแต้มก็อยากฟัง
ฉันก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ ขอกลับไปค้นคว้าก่อนละกันนะ
เสียดายจัง ขาวมณีน่าจะอยู่ด้วย คงเล่าให้ฟังได้แน่ๆ
ใครคิดถึงฉันเหรอ
เอ้ยมาได้ไงเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
อยู่บ้านเบื่อๆเลยคิดถึงพวกเธอนะสิ
ดีเลยจ้ะขาวมณี พวกนี้เขาอยากรู้เรื่องราววังวรดิศอยู่พอดี ขาวมณีน่าจะเล่าให้ฟังได้นะ
แน่นอน เรื่องในรั้วในวังฉันถนัด แต่เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง
เราเข้าไปได้ด้วยเหรอ
ก็ทำตัวเป็นแมวสุภาพให้เกียรติสถานที่สิจ๊ะ วังวรดิศตั้งอยู่เลขที่ 204 ถนนหลานหลวง แขวงคลองมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ต้นราชสกุลดิศกุล อดีตเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ผู้ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงไว้วางพระราชหฤทัยอย่างยิ่ง
ตึกดูเป็นแบบฝรั่งสวยทันสมัยจัง
เราเรียกว่าพระตำหนักจ้ะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงออกแบบพระตำหนักเอง และทรงจ้างนายคาร์เดอริง สถาปนิกชาวเยอรมันเป็นผู้สร้าง ทรงเรียกชื่อวังนี้ว่าวังวรดิศ และมีพระราชดำรัสสั่งไว้ว่า อย่าให้ลูกหลานขายที่อันนี้ ถ้าจะขายให้ขายกันเอง เพราะทรงได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ทำงานสำเร็จ พระองค์ประทับที่วังวรดิศจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช 2475 หลังจากนั้นได้เสด็จไปประทับที่เกาะปีนัง ถึงพุทธศักราช 2485 จึงเสด็จกลับประเทศไทย แต่ประทับที่วังวรดิศได้เพียงปีเศษก็สิ้นพระชน เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2486
ที่นี่มีห้องมากมายหลายห้องเลย สวยจัง
ที่นี่คือสถานที่ทรงงานของนักปกครองที่สามารถจ้าทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเป็นเวลา 23 ปี และทรงดำรงตำแหน่งที่สำคัญอื่นๆอีกมาก และยังเป็นสถานที่ทรงพระนิพนธ์งานที่ทรงคุณค่าด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี และศาสนาไว้เป็นจำนวนมาก จนได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย ปัจจุบันทายาทของราชสกุลดิศกุลจัดพระตำหนักใหญ่ของวังวรดิศเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของวัง และเพื่อประโยชน์ด้านการศึกษาประวัติศาสตร์ โดยพยายามรักษารูปแบบและการตกแต่งให้อยู่ในสภาพเดิมให้มากที่สุด ที่สำคัญคือไม่เก็บค่าเข้าชมด้วยนะ
ดีจัง คนรุ่นหลังจะได้เรียนรู้และศึกษาประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองเรา และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
แล้วพบกันใหม่นะคะ